ประมาณสองกิโลนะครับ ผลงานการใส่มุ้งดักปลานะครับ ผลงานการใส่มุ้งดักปลาเช้านี้ นี่ปูของเช้านี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ปูของเมื่อวานนะครับ นี่ครับ ปูช่วงนี้กำลังมันนะครับ พี่น้อง ปูช่วงนี้แล้วก็ได้เต่าตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ผู้เฒ่าเต่า เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยนะครับ เต่านะครับ สดจริงๆครับพี่น้อง ดิ้นกระเดวกระเดวอยู่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เรามาใส่มุ้งดักปลากันนะครับ อ่าหมายนี้หมายนี้ไม่เคยมานะครับ หมายนี้จะลองดักดูนะครับ ไม่ไม่รู้ว่าจะพอมีกุ้งมีปลาเข้าหรือเปล่านะครับ คลองนี้เป็นคลองหลวงนะครับคลองหลวง แต่ปลากระดีเยอะนะครับ พี่น้อง ปลากระดีเยอะนะครับ คลองนี้เป็นคลองเล็กๆนะครับ คลองเล็กๆที่ไม่ค่อยมีคนมาหากินเท่าไหร่นะครับทำเลแบบนี้นะครับ จะจะเข้าหลายรูปแบบนะครับ อันนี้ก็เป็นร่องรอยนะครับ คันเบ็ด คันเบ็ดที่เขามาตกเบ็ดกันนะครับนะแดดร้อนนะครับ พี่น้อง อ่า กล้องเรานะครับ อ่า โดนความร้อน ถ้าถ้ามีความร้อนมันจะจะไม่มีประสิทธิภาพนะครับ กล้องสุดท้ายแล้วนะครับ หลังสุดท้าย ที่ผมต้องผูกเชือกนะครับ ที่ต้องผูกเชือกนะครับนะ มันก็มีข้อข้อดีนะครับนะหนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งคือ อ่ากันหายนะครับ กัน อ่าหลงนะครับกันหลงนะครับสองนะครับ เอาไว้ดึงนะครับเวลาอ่าเราเราไม่ไม่สะดวกที่จะลงน้ำนะครับ เราก็ดึงได้เลยนะครับ นะครับหมายเล็กๆนะครับนะ สระเล็กๆนะครับ คลองนะครับเป็นคลองที่ก็ขุดสระเล็กๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่า อ่าจะได้ปลาได้อะไรหรือเปล่านะครับนะครับรอลุ้นกันนะครับพรุ่งนี้นะครับ ครับก็ขอสวัสดีอีกรอบนะครับสวัสดีตอนเช้านะครับ เช้านี้เราก็มากู้นะครับที่ อ่าดักปลาไว้เมื่อวานนะครับ มุ้งที่เห็นนะครับ ไกลๆนู่นนะครับเหมือนมีอะไรดิ้นดิ้นอยู่ในมุ้ง เหมือนมีอะไรดิ้นอยู่ในมุ้งครับ โอ้พี่น้องปลาตายหมดเลย กุ้งได้เยอะอยู่นะครับ แล้วก็มีปลานะครับโอ้โห กุ้งเข้าเยอะครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง กุ้งเข้าเยอะอยู่นะครับ มีอะไรดิ้นอยู่ในมุ้งนะครับรู้แล้วครับว่าอะไรดิ้นนะครับ ปูนะครับ ปูมันไต่หลังมุ้งนะครับ หลังนี้ได้เยอะครับ กุ้งปลานะครับ นี่ครับ ปูด้วยนะครับ ปูสองตัวครับ เยอะเลยครับพี่น้อง นะครับได้เยอะครับ เยอะอยู่นะครับ ฝั่งนี้น้ำลึกครับ ปลาตายไม่เป็นไรครับ แต่ได้กุ้งนะครับ เยอะอยู่ครับ เยอะอยู่ เดี๋ยวไปคัดเอานะครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ หลังนี้ปลาตายเยอะนะครับ กุ้งน่าจะเข้าเยอะนะครับ หนักครับ หนัก หนักอื้อเลยครับ เยอะครับพี่น้อง เยอะเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เยอะเลยครับ นี่ครับ กุ้งครับ นี่ครับ มามาที่หลังสุดท้ายเลยนะครับ หลังสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้ย ได้เต่าหนึ่งตัว เต่าเขาเข้านะครับพี่น้อง เอาไงดีกับเต่าเนี่ย นี่ครับพี่น้อง มีเต่าอยู่ตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไป อ่า คิดดูนะครับที่บ้านนะครับว่า จะเอามาปล่อยคืนไหมนะครับ เอามาปล่อยคืนที่ไหนนะครับ เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านก่อน กุ้งฝอยครับพี่น้องกุ้งฝอย สดๆนะครับยังดิ้นอยู่นะครับนี่ครับนี่ครับ ขัดแล้วนะครับสวยๆครับขัดแล้วครับ นี่ครับ ผลงานการใส่มุ้งดักปลานะครับพี่น้อง ของเช้านี้นะครับ เช้านี้อ่าอันนี้ปลากระดีนะครับอันนี้ปลากระดีนี่ครับ อันนี้ปลากระดี ก็ โอ้ก็ได้เยอะอยู่นะกิโลหนึ่งนะครับปลากระดีนะครับ นี่กุ้งนะครับกุ้งประมาณ สองกิโลนะครับ ประมาณสองกิโลนะครับ แล้วก็จะมี นี่ครับ มี เต่าหนึ่งตัวแล้วก็ มีปูนานะครับนี่ครับมีปูนา ปูนาก็ได้หลายตัวอยู่นะครับ ช่วงนี้ปูนากำลังมันนะครับกำลังมัน สดๆเลยครับสดๆเลย พอได้นะครับสองกิโล ครับ กุ้งนะครับที่ได้เช้านี้นะครับที่ดักใส่มุ้งดักปลาได้เช้านี้นะครับ ต้องล้างสองสามน้ำนะครับ ล้างไปแล้วรอบหนึ่งนะครับล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ ล้างอย่างสะอาดนะครับ สะอาดนะครับสะอาดสดนะครับสดสะอาดนะครับ เอาไปกินแล้ว สบายใจนะครับพี่น้อง เราล้างอย่างสะอาดนะครับ ครับนี่ครับ กุ้งสดสดจริงๆครับพี่น้อง ดิ้นกระเดวกระเดวอยู่นะครับ